ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะฮะ วันนี้นะลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่นะเกศทะลุซุ้ม นะเป็นพระที่ค่อนข้างจะสวยนะ วันนี้อาจจะทำคลิป ดึกไปหน่อยนะฮะ พอดีตอนกลางวันก็ไม่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ฮะ ปกติผมก็ไม่เคยทำคลิปกลางคืนถึงขนาดนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะก็ไม่เป็นไรก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็หยิบพระออกมาทำกันให้มัน เขาเรียกว่าชัดๆกันไปเลยนะคิดว่าไม่ยาวฮะไม่ยาวองค์นี้องค์ใหญ่เป็นพิมพ์ที่สวยนะสวย นะเป็นพระของท่านผู้พันนายฐานอากาศนะ ที่ลุงลพบุรีได้เก็บมานะพระพระอยู่ในกรอบนะเนี่ย ผมเห็นสวยดีก็เลยหยิบมาทำคลิปซะเลยวันนี้นะ นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะเกศทะลุซุ้มสุโขทัย นะเราจะเห็นมีร่องรางน้ำนะอยู่ฐานล่าง อ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปชมกันอีกทีนะขอเปิดกรอบนะ โอเคนะลุงลพบุรีก็ได้เปิดกรอบเรียบร้อยนะ เป็นพระที่สวยนะฮะสวย เนื้อไม่ต้องพูดถึงนะฮะผมพูดได้เลยนะ สวยแบบประเภทว่า แทบไม่มีที่ตินะ ลุงลพบุรีจะเน้นมากนะเรื่อง ดูพิมพ์ฮะ ใช่ก็คือผ่านนะ ลุงลพบุรีจะไม่พูดถึงเรื่องตำหนิต้องตรงนั้นตรงนี้นะพระสมเด็จแท้สร้างมาร้อยห้าสิบปีนะ แล้วท่านสร้างมาไม่รู้กี่ครกกี่พิมพ์นะ สร้างเยอะนะ นะ ฉะนั้นเราจะมากำหนดกฎเกณฑ์ต้องแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้นะพระทุกองค์ที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างขึ้นมาผมบอกได้เลยมีพุทธคุณ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมดนะบอกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนพิมพ์ไหนนะ ที่เซียนกำหนด ว่าจะต้องอย่างนั้นต้องนี้ทั้งหลายนะ ผมพูดได้เลยว่า พระหลวงปู่สมเด็จนะพุทธคุณสูง ถ้าพระแท้นะฮะถูกต้องนะฮะ จะเป็นพิมพ์ไหนพิมพ์ไหนเหมือนกันหมดนะฮะบอกได้เลย ท่านสร้างด้วยจิตอภิญญาของท่านนะเพื่อสืบต่อพุทธศาสนานะฮะ นะ ผม องค์นี้นะฮะหลวงปู่สมเด็จก็จะบอกว่า อันนี้คือพระของท่านนะก็แค่นั้นเอง ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากกว่านี้นะฮะถือว่ามันเป็นปัจจตังเฉพาะตนนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมกันที่กล้องขนาดพันเอกนะเราจะได้เห็นความเก่านะ ลุงลพบุรีจะเน้นมากนะพระแท้นะแท้ที่องค์พระนะเก่าแกร่งกร่อน มวลสารชัดเจนนะ หดเหี่ยวยุบยับย่นอะไรพวกนี้มันจะต้องพร้อมหมดนะเพราะมันเกิดด้วยกันทั้งหมด อ่ะโอเคนะเราก็มาชมกันที่กล้องขนาดพันเอ็กซ์นะ เนี่ยเราก็มาดูกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องขอปิดไฟนะถ้าไม่ปิดไฟมัน เนี่ยก็เปิดก็เปิดเบาๆอ่อนๆนะ เนี่ย เห็นไหม เนื้อ เป็นไงฮะความจริงของเนื้อ ฮะ เนี่ยคือเนื้อพระแท้นะผมก็พูดได้แค่นี้นะ เห็นไหมความแห้ง เหล็กไหลนะเนี่ยสีเงินเงินนะในเนื้อในผ้ากำแพงพระซุ้มกอเห็นไหม ในการแห้ง เนี่ย เห็นไหม พระผู้ทันผู้พันนายฐานอากาศนี้นะบอกได้เลยพระท่านสวยนะ นะ แล้วท่านเก็บพระได้สะอาดสะอ้านนะบอกได้เลยชัดเจนนะทุกตัว เนี่ย ผมเชื่อในฝีมือการเก็บของท่านนะเพราะท่านเขาเรียกว่าเซียนสมเด็จเลยนะ ผมกล้าพูดเลยผม ตั้งให้เป็นอาจารย์ผมเลยนะเนี่ย พระของท่านนะ เนี่ย ดูนะ ผมพูดได้เลยว่าท่านที่หาทั้งหลายแล้วก็เจอพระทรงพระเซียนเข้ามาทำคลิปนะ ผมถามตรงๆว่าท่านเคยเห็นแบบนี้ไหมฮะผมกล้าพูดนะเนี่ย ความเก่าความชัดเจนนะไม่ว่าคราบ ฟองเต้าหู้ไม่ว่านะทุกๆส่วนนะเนี่ยดู การแห้งฟองเต้าหู้ ผงมวลสารนะ สำคัญนะทุกอย่างนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะแท้ๆที่องค์พระชัดเจนอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ผมก็ซูมให้ท่านดูนะดูนะ ผม ผมพูดได้เลยว่าท่าน ท่านมีเงินเป็นล้านนะ ไปเดินหาเช่าแบบนี้ ไม่ว่าของเซียนทั้งหลายที่เขาคุยกันเขาร้อยล้านห้าสิบล้านอะไรทั้งหลายนะ ท่านมีสิทธิ์มีสิทธิ์เห็นพระแบบนี้ไหมผมถามแค่นั้นนะ เมื่อมาเข้ากล้องพันเอ็กหรือว่าพันหกร้อยเท่านะเนี่ยดูกันไปเนี่ยเนี่ย เห็นนะมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ว่าพระกำแพงพระซุ้มกอในเนื้ออะไรเนี่ย ความแห้งอะเนี่ย นะคราบไขฟองเต้าหู้ที่อายุร้อยห้าสิบปีแล้วนะมันแห้งไปแล้วนะเนี่ย ดูนะ เนี่ย ผมก็ให้ท่านดูง่ายๆแบบนี้เนี่ย เห็นไหม ความจริงอะอยู่ตรงนี้หมดนะผมถึงบอกว่าแท้ๆที่องค์พระ พระแท้นะเนี่ยเห็นไหมเราก็ดูกันแบบนี้ ง่ายๆฮะพระแท้มันดูไม่ยากนะผมพูดได้เลยนะ ถ้าท่านเจอพระแท้ แล้วก็ เนี่ย แคปภาพของลุงลพบุรีนะ เอาไปเปรียบเทียบเลยเข้ากล้องขนาดพัน หรือใส่เข้าจอทีวีนะทำเป็นภาพสไลด์ดูแล้วดูทุกอนูเลยผมพูดได้เลยผมท้าให้ทำแบบนั้นเลย นะเนี่ยความจริงมันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าพระของใครๆทั้งหลายที่เขาบอกว่าของเขา สองสามร้อยล้านห้าร้อยล้านอะไรก็เรื่องของเขาผมไม่ได้สนใจนะ แต่ผมสนใจตรงว่าพระแท้ๆที่องค์พระนะ เนี่ยดูความแท้ของพระนะมวลสารความแห้งเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมวลสารในเนื้อ เห็นไหม เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอการยุบย่นการแตกฮะเนี่ย เนี่ยเนี่ยการเยียวยาเนี่ยฟอกคราบฟองเต้าหู้ที่มันเก่าไปแล้วนะเนี่ยเก่าไปอายุเป็นร้อยปีเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ย นะเก่าเป็นร้อยปีไปแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยดูเนี่ย แล้วก็เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอใช่ไหมดูเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอใช่ไหม เป็นไงฮะเนื้อ เนี่ย ก็ดูฮะนั่นแล้วก็เหล็กไหลฮะนะอยู่นั่นนะนี่ก็เหล็กไหลฮะเนี่ย เนี่ยดู อันนี้ซุ้มนะเนี่ย แห้งยุบลงไปแล้วก็คาบฟองเต้าหู้ไหม เนี่ยเดินข้างขอบซุ้ม เป็นไงฮะเนี่ย เนี่ยพระแท้นะ ง่ายไหมดูง่ายไหม ศึกษากับลุงลพบุรีผลผมพูดได้เลยว่าผมเอาพระแท้มาทำคลิปให้ท่านได้ชมนะเนี่ย ท่านไม่มีสิทธิ์นะ ที่ดูพระทั่วๆไปตามที่เขาทำคลิป บอกองค์นี้เป็นร้อยล้านองค์นี้ห้าสิบล้านเลยทั้งหลายนะผมท้าเลยฮะ เนี่ย ให้มาดูกันแบบนี้เลยเนี่ยเข้ากล้องพันเท่าแล้วมาขยายดูกันแบบนี้เนี่ย มันเก่าจริงไหมของเขานะเนี่ยของผมนะมันเป็นแบบนี้นะเนี่ย ก็ให้ดูกันฮะเนี่ยความจริงในที่องค์พระหมดนะเนี่ยไม่ว่าเนื้อมวลสารไม่ว่าความเก่าความแห้งนะเนี่ย เนี่ยดูนะความแกร่งนะ นะฟองเต้าหู้เต้าหู้ความแกร่งของเนื้อ ไงเนี่ยฟองเต้าหู้ความเก่าฟองเต้าหู้แล้วเก่ากลับไปแบบนี้เนี่ย ดูนะพระกำแพงพระซุ้มกอในเนื้อเนี่ยดู ความเก่ากลับเห็นนะมวลสารเนื้อ นี่เองฮะ เนี่ย เนี่ยไม่ว่าดูตรงไหนมันเหมือนกันหมดนะ เพราะความแห้งความเก่าความก่อนนะเนี่ยทุกอย่างมันมันเกิดหมดแล้วนะ ฮะเก่าก่อนแห้งหดเหี่ยวอะไรพวกนี้มันอยู่นี่หมดแล้วนะเนี่ย เหล็กลงเหล็กไหลการเน่าของมวลสารนะฟองเต้าหู้นะดู ดูการยุบย่นฐานสิงฮะไม่ใช่ตึงเปี้ยอยู่นะเนี่ยดูยุบย่น เนี่ยเนี่ยฐานสี่เหลี่ยมคางหมู ดูเนี่ย เป็นไงฮะเนี่ยการยุบย่นสีสันวันนะสีเขียว นะ เนี่ยดูนะฟองเต้าหู้เต้าหู้ด้านของด้านข้างในการยุบย่น เนี่ย ง่ายไหมพระแท้มันมันไม่ได้ยากเลยนะเนี่ย ผมกล้าพูดให้ท่านดูนะเนี่ยเห็นไหมทุกอย่าง ไม่ว่าเหล็กไหลแล้วก็ฟองเต้าหู้ตรงช่องนะระหว่างฐานสิงห์กับฐานสี่เหลี่ยมข้างหมูให้มาดู ก็แดงแห้งไปแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ดูมวลสารนะตรงเนี้ยในฐานสี่เหลี่ยมข้างหมูเนี่ยผงสีเขียว เหล็กไหลเห็นไหมเนี่ย เนี่ย การยุบย่นดูนะในการยุบย่น เป็นไงพระกำแพงพระซุ้มกอเป็นชิ้นแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาให้ท่านดูง่ายๆแบบนี้เนี่ย นะเราดูแลวจำนะ นะ เนี่ยดูความเป็นจริงการแห้งยุบย่นเป็นไงฮะฟองเต้าหู้เต้าหู้ เนี่ยคือความแท้ของพระนะเนี่ยมวลสารเนี่ยผงสีเขียวในเนื้อในฐาน หมอนนะเนี่ยดู แต่ละชั้นเนี่ยดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสีสันวัณณะนะเนี่ยฝ่ามงฝ่ามือเนี่ยดู เห็นไหมแขนเขินเนี่ยทั้งแก่งทั้งยุบนะทั้งกร่อนนะดู เนี่ย ผมถามว่าท่านเสียเงินห้าหมื่นนะท่านเสียดายไหมฮะเนี่ย พระหลักล้านนะเนี่ยมวลสารอะไรทั้งหลายนะไอ้ที่เขาโฆษณาสี่สิบห้าสิบล้านร้อยล้านอะไรเขาทั้งหลายนะเขามีมวลสารแบบนี้ไหมผมถามแค่นั้นนะเนี่ย เนี่ยมวลสาร เป็นไงฮะ ผมก็ซูมให้ท่านดูหน่อยเนี่ยเนื้อมวลสารนะเนี่ย ให้ดู เนื้ออมเขียวๆนะเนี่ย เป็นไงฮะ ดูนะแล้วก็เนื้อทั่วไปเนี่ยดูพื้นเนื้อทั่วไปเป็นไงแก่ง แห้งยุบย่นนะดู เป็นไงฮะเนี่ย แก่งแห้งยุบยับย่นนะ เนี่ยนี่ผงทองฮะเนี่ย ผงเงินผงทองที่อยู่ในเนื้อเป็นไงฮะเนี่ย นี่ผงทอง อันนี้นี่ผงเงินครับเนี่ยเนี่ยฮะเม็ดเล็กๆฮะเนี่ยเนี่ยผงเงินนะเนี่ย นี่เองฮะผงเงินผงทองก็เห็น คราบเต้าหู้เต้าหู้ก็เห็นอะไรเห็นเนี่ยแห้งไปหมดแล้วนะ แห้งเหมือนซากสัตว์ไปแล้วนะเนี่ยบอกตามตรง เนี่ยความเป็นธรรมชาติความจริงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอในเนื้อมันเป็นก้อนสีแดงๆนะเนี่ย ดู เนี่ย ทุกอย่างเห็นหมดนะเมื่อเราตรวจสอบเราดู เนี่ยดูนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเป็นชิ้นอย่างเงี้ยอยู่ซุ้มนะเนี่ย เห็นนะเนี่ย อันนี้ขอบซุ้มด้านในนะ พระผู้ท่านผู้พันในฐานอากาศเนี่ยท่านท่านเก็บดีสะอาดสะอ้านนะเนี่ย ดูการยุบย่นของซุ้ม การเยียวยาเนี่ย นี่ผงวิเศษนะเนี่ยเนี่ยดูในซุ้มเหล็กไอเนี่ยผงทองคำเนี่ยเนี่ยฮะ ผงทอง นี่นอกซุ้มนะขอบซุ้มนอกนะด้านนอกนะเนี่ยดูคราบ ดูนะ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่มันเกินสุดจะพรรณนาผมกล้าพูดเลยนะพระแท้นะดูนะ เห็นไหม <laughs> ฟองเต้าหู้มันกลับแล้วเนี่ย ของเงินนะดู เนี่ยขาวขาวเงินเงินสว่าง แล้วก็พระกำแพงพระซุ้มกอนะดู เนี่ยผมก็ให้ท่านดูแบบนี้เนี่ยความจริงฮะเนี่ย ให้ดูความจริงฮะแค่นั้นเองอ่ะแต่ท่านมีสิทธิ์เจอไหมฮะอย่างเงี้ยหาพระแล้วเจอไหมฮะเนี่ย ความแกร่งความกร่อน เนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอในเนื้อเห็นไหมเนี่ยฝังอย่างเงี้ย เนี่ยคราบฟองเต้าหู้ที่มันกลับไปแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะเนี่ย ซุ้มเห็นไหมความแกร่งของซุ้ม เป็นไงฮะ ชัดเจนนะเนี่ยดู ความแกร่ง พระกำแพงพระซุ้มกอ เนี่ยนอกซุ้มขอบซุ้มนอกแล้วเนี่ยฟองเต้าหู้พระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ยดู เนี่ย ง่ายไหมพระแท้ ไม่ได้ยากนะ เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีไม่มียากแล้วเนี่ยง่ายๆ เราดูพระแท้มันจะง่ายฮะผมบอกเลยพระแท้นะเนี่ยเห็นไหม ซูมมาดูยังไงมันก็เห็นนะเพราะความเป็นธรรมชาติของพระแท้มันมีอยู่ที่องค์พระนั่นเนี่ย ไม่ว่ามวลสารตัวไหนตัวไหนนะมันมันเห็นหมดนะฟองเต้าหงเต้าหู้เหล็กลงเหล็กไหลอะไรทั้งหลายเนี่ยเนี่ย นะการเน่านะ การเยียวยา เนี่ย คราบแคลไซต์นะทั้งนอกซุ้มในซุ้มขอบซุ้มอันนี้สันซุ้มเห็นว่าดูความแกร่ง เนี่ยดูความแกร่งของซุ้มแล้วก็การแตกการลันการตึง เห็นไหมก็ผงทองอะไรวะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็อยู่ในเนื้อมันมีหมดนะเนี่ยพระแท้ดูแล้วก็ดูผงตัวนี้ หายากนะผงตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ดูเนี่ยเนี่ย อันนี้ลุงลพบุรีเรียกว่าเหล็กไหลปีกแมงทับนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเหล็กไหล เขาขาวสว่างนะเนี่ย ไหลเงินยวง นี่ฟองเต้าหู้ เห็นไหมเนี่ยหน้าตักนะเนี่ยเนี่ยหน้าตักการยุบย่นความ เก่าความกร่อนความแห้งเนี่ย อ่ะโอเคนะผลักออกไปหน่อยหนึ่งมันใกล้ไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมให้ท่านดูแบบนี้นี่คือพระแท้นะ เป็นไงฮะ เนี่ยการยุบย่นเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอ เห็นไหมชิ้นใหญ่ไปเนี่ยเนี่ยเหล็กไหล เห็นไหมเนี่ยผงสีเขียวนี่ผงสีเขียวฮะเนี่ย เป็นไงง่ายไหมเนี่ยขอบซุ้มอีกข้างหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหม แล้วนี่ระหว่างขอบซุ้มกับองค์พระเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอก็อยู่ตรงในเนี่ยแล้วก็ดูฟองเต้าหู้ เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเหล็กไหลเนี่ยเนี่ย อ่ะโอเคนะองค์นี้ก็ อนุญาตเปิดกรอบไอ้หรือว่าเอาพระออกจากกรอบนะ เนี่ยผมก็ถอดเอาพระออกจากกรอบแล้วก็มาให้ดูกันนะเนี่ย เป็นพระที่สวยนะเนี่ยดูความแห้ง ความเก่าความแห้งการยุบย่นนะดูด้านหลัง เห็นไหมธรรมชาติไหม เนี่ยคือธรรมชาติของพระแท้นะเนี่ยพระได้อายุสีสันก็เปลี่ยนนะ บอกได้เลย ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็มวลทรงมวลสารทั้งคนข้างๆเราก็จะเห็นได้ ผมไม่เข้าใจฮะกล้องตัวนี้ผมไม่ได้ไม่ work เลยบอกตรงๆนะ อ่ะโอเคไปชมกันที่กล้องขนาดพันเอ็กกันแล้วกันนะ <coughs> เมื่อกี้ที่มาดูด้านหน้าแล้วคราวนี้ก็คงมาดูด้านหลังกันนะ เนี่ย เราก็ดูความฉ่ำของเนื้อนะเนี่ยดู เป็นไงฮะคันแห้งพระกำแพงพระซุ้มกอก็เป็นชิ้นแบบนี้เนี่ย เหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลไฟดำเนี่ยด้านข้างนะรอยตัดนะเนี่ยว่าเราก็จะเห็นเนี่ยเศษพระกำแพงพระซุ้มกอผุดโผล่แล้วเนี่ยขอบข้างนะ เนี่ยผงมวลสารนะท่านนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอผงมวลสารสีเขียวนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ยผงมวลสาร เนี่ยเนี่ยขอบข้าง เนี่ย เนี่ยร่องรอยฮะ เนี่ยความเก่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหล็กไหลฮะเนี่ย ก็พระกำแพงพระซุ้มกอ ดูนะ เนี่ย เนี่ย ผงมวลสารออกอมเขียวๆนะเนี่ย ร่องรอยการเยียวยาดูนะเนี่ย เป็นทางแผนที่เลยนะแต่ก็เยียวยาหมดนะเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่ไม่เยียวยานะที่แห้งผาดนะ ไม่มีนะเนี่ย แห้งแต่เยียวยานะเนี่ย ให้ผมก็ซูมให้ดูเนี่ยดู ความเป็นธรรมชาติของเนื้อความแกร่ง เนี่ยเนี่ยดูมวลสารพระกำแพงพระซุ้มกอ เนี่ยเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเป็นไงฮะเนี่ยเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอ พรุนเลยนะเนี่ยการเยียวยาของเนื้อสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนื้อมวลสาร เนี่ย ง่ายๆฮะง่ายๆเนี่ยความเป็นธรรมชาติความจริง เนี่ยการเยียวยา นะแล้วก็เนื้อมวลสารของท่านนะเนี่ยเศษพระสมเด็จเก่านะเนี่ย ในเนื้อนะเนี่ยเป็นก้อนแบบนี้ แล้วนี่ก็เศษพระสมเด็จเก่าเหมือนกันนะเนี่ยเป็นก้อนมันจะไม่เข้ากันนะนะนี่พระกำแพงพระซุ้มกอที่นำมาใส่นะ เนี่ยรอยจ้ำรอยอะไรทั้งหลายนะเนี่ยการเยียวยาการแห้งแตก แล้วก็เยียวยาฮะเนี่ยดูการเยียวยา ไงเหมือนแผนที่ไหมเหมือนทางถนนแผนที่อ่ะเนี่ย ผงมวลสารการเยียวยาการเน่า ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบอยู่ในเนื้อหมดนะอันนี้เหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลเพดำนะเนี่ย ในเนื้อเป็นก้อนดำๆนะ เนี่ย ผงอมเขียวนะเนี่ย ในเนื้อใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวดูนะเส้นทางการเยียวยาเหมือนแผนที่ทางรถยนต์นะแต่ละจังหวัดอะไรพวกนั้นเนี่ย เป็นไงเนี่ย เนี่ยนู่นนะเยียวยา เนี่ยง่ายไหมพระองค์นี้ชัดเจนนะง่ายด้วยเนี่ย เหล็กลงเหล็กไหลนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเยอะไปหมดนะเนี่ย ดูนะ เนี่ย เนี่ยการเยียวยาเนี่ยปีกเมืองทัพอันนี้นะเอาม่วงเนี่ยจำไว้เลยนะ เขาเรียกเหล็กไหลเกรดเอนะเนี่ยเห็นนะเนี่ยให้ท่านดูเนี่ย นะพอปรับปั๊บนี่สว่างเลยเนี่ยเหมือนดาวฤกษ์นะเนี่ย เห็นนะนี่มวลสาร เนี่ย ดูนะเนี่ย ดูการเยียวยาผงสีเขียวพระกำแพงพระซุ้มกอที่ฝังในเนื้อเนี่ยดู ผงทองผงเงิน เนี่ยผงทองผงเงินนะฮะ มันมีหมดนะพระแท้นะจำไว้เลยนะ ท่านหาตัวไหนไหนท่านจะเห็นหมดนะในเนื้อพระเนี่ยโดยพระกำแพงพระซุ้มกอ เห็นไหมเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอก็หลายสีหลายแบบนะแล้วก็เราจะเห็นมวลสารในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหม ผงเหล็กลงเหล็กไหลอะไรทั้งหลาย เนี่ย ดูนะการเน่า มวลสารการเน่านะ นี่เองฮะ พระแท้มันดูเนี่ยดูเหล็กไหลนะ หรือว่าเขาเรียกผงเงินผงทองนะถ้าเศษเล็กๆนะอันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะในเศษอันนี้ใหญ่หน่อยนะ เนี่ยผมก็ไม่ได้ซูมให้ท่านดูเนี่ยเห็นไหม ใหญ่ก็จะสว่างไว้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกเหล็กไหลเกรดเอนะ นี่เองฮะทุกอย่างมันดูได้ฮะเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าดูไปตรงไหนมันจะเห็น ธรรมชาติพระแท้นะเนี่ยมันจะเห็นหมดนะ เนี่ยแล้วผงตัวนี้นะผม จำไว้เลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูได้เลยเนี่ยผงตัวนี้เป็นผงสมเด็จนะอมเขียวๆนะ บางท่านก็บอกดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าอะไรพวกนั้นนะเนี่ยออกอมเขียวๆนะ แล้วดูการเยียวยาฮะดู พระกำแพงพระซุ้มกอ ดูนะเนี่ย นะเนี่ย เหล็กไหลที่ฝังใต้เนื้อนะอันนี้พระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหมเนี่ย นะเนี่ยผงแบบนี้ถ้าท่านดูสมเด็จนะ จำไว้เลยว่าเนี่ยพระแท้มันจะมีผงไว้เนี่ยเนี่ยผงสีเขียวแล้วก็พระกำแพงพระซุ้มกอที่ฝังในเนื้อเหล็กไหลเนี่ยเห็นไหม เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยดูพระกำแพงพระซุ้มกอเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอดูนะ เนี่ย ง่ายไหมเนี่ยดู การเยียวยานะ เนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากละพระแท้มันมันดูง่ายไปหมดนะเพราะพระแท้นะ ถ้าพระมันไม่แท้ดูแล้วก็สงสัยดูพระกำแพงพระซุ้มกอชิ้นนี้เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย นะผมก็จะซูมมาเพื่อให้ท่านได้ดูเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอดูนะ เนื้อในพระกำแพงพระซุ้มกอนะดูเห็นนะ มันมีมวลสารนะพระกำแพงพระซุ้มกอที่นำมาใส่หรือพระไอ้เนี่ยปางลีลาหรือว่าพระ นางพญาอะไรพวกนั้นเนี่ยเห็นไหมที่ผมเคยทำคลิปนางพญาท่านดูว่าพระนางพญามันก็มีมวลสารในเนื้อ ถ้าท่านมาใส่มันก็จะเจอมวลสารในเนื้ออีกเนี่ยดูนะชิ้นใหญ่แล้วชิ้นนี้ดู เหล็กไหลฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอหรือพระปางลีลาหรือพระนางพญาเนี่ยที่นำมาใส่ไหมเนี่ย นี่เองฮะ เป็นไง จะชัดทั้งนั้นนะเนี่ย มวลสารเยอะฮะพระองค์นี้เนี่ยดูโอ้โหผงตัวนี้นะเนี่ยผงสีเขียวก้อนเบ้อเร่อเลยนะ เนี่ย เห็นไหม เป็นไงฮะเนี่ย ความธรรมชาตินะก็เหล็กไหลอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เหล็กไหลข้างนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยที่มันกลมกลืนกันอยู่นะฟองเต้าหงเต้าหู้ดูนะ อันนี้ลักษณะพระแท้นะเมื่อดูนะพระแพงพระซุ้มกอเนี่ยนี่ชิ้นใหญ่เลยนะเนี่ย เนี่ยยิ่งเจอเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วเจอชิ้นนี้ใหญ่เข้าไปอีกนะเนี่ยดู เป็นเกาะเลยฮะยังก็เกาะล้านเลยฮะเนี่ยดูเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอ ไงฮะ <laughs> ทุกชิ้นนะชัดเจนหมดนะองค์นี้นะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหม เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อเขียวนะที่ท่านใส่ฮะดูนะเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอมวลสารจัดจ้านมากนะองค์นี้นะเนี่ย อ่าใครได้ดูได้ชมและสนใจนะ กิ้งกลางได้แจ้งมานะองค์นี้ผมให้เช่าบูชาสองหมื่นนะ พระแท้นะ ไม่ได้ไปให้เช่าบูชาเป็นล้านก็เขานะผมบอกได้เลยพระราคาล้าน พระหลักล้านนะพระองค์นี้บอกได้เลยนะจะกี่ล้านก็ไม่รู้แต่ผมให้เช่าแค่สองหมื่น นะมีตังค์นะโทรมาเลยนะ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามเก้าศูนย์สองเก้าเจ็ด อ่ะโอเคนะองค์นี้ เนี่ยผมก็ให้ทำทำให้ดูง่ายๆไปเนี้ยพระ พระแท้ไม่ต้องดูยากนะเนี่ยเห็นไหมพระแท้แท้แท้องค์พระมัน ชัดเจนไปหมดนะบอกได้เลยนะดูดูมวลสารดูการยุบย่นหดเหี่ยวดูความกลับของเนื้อ นะทุกอย่าง เนี่ยมันเป็นธรรมชาติพระอายุร้อยห้าสิบหกสิบปีแล้วนะเนี่ยหนาก็ไม่หนาเห็นนะ ที่ตำราก็บอกสมเด็จบางนางหนาเนี่ยเนี่ยไม่ได้หนานะ เนี่ย ที่โบราณเขาว่าเนี่ยสมเด็จบางนางพญานะเป็นพระที่หนานะแต่พระสมเด็จออกบางนะ นั้นตำราคนเซียนโบราณเขาจะพูดกันแบบนั้นเนี่ยดูพิมพ์สวยมากนะ สองหมื่นนะองค์นี้นะเช่าบูชาได้กิ้งก้างเข้ามาเลยนะคลิปนี้ อ่ะโอเคนะดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์อ่ะเดี๋ยวลองทางแม่เหล็กให้ดูนะ ผมพูดได้เลยน่าจะดูดแม่เหล็กนะ เดี๋ยวต่อไปท่านคลิปต่อไปนะผมจะเอาราคาพระหลักล้านมาทำคลิปให้ท่านชมนะ เป็นพระสมเด็จเนื้อดำนะ สวยมากนะผมกล้าพูดเลยเป็นต่อไปนี้จะเจอจะพระสวยๆนะ และแพงๆนะผมกล้าพูดเลยพระหลักล้านเท่านั้นนะแต่ผมให้เช่า สวยไม่ค่อยสวยผมก็ให้เช่าองค์ละห้าหมื่นนะ ถ้าสวยผมให้เช่าองค์ละแสนนะต่อไปนะเป็นพระของท่านผู้พันนายฐานอากาศที่หลวงปู่สมเด็จบอกว่าเป็นพระของท่าน และท่านให้เก็บมานะ ดูนะ เนี่ยลมใส่แป๊กเลยนะเนี่ย โอเคนะ เนี่ย ถือว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะ ถึงทุกอย่างไม่ว่ามวลสารไม่ว่าพิมพ์พระองค์พระเนื้อพระอะไรทั้งหลายนะถูกต้อง ตามตำรานะ ถ้าเป็นเซียนนะของเซียนนะผมบอกแล้วองค์นี้อย่างน้อยห้าล้านนะผมกล้าพูดนะห้าล้านสิบล้านดีไปดี สักห้าสิบล้านร้อยล้านก็แล้วแต่เขาจะพูดจะคุยฮะผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ของผมให้เช่านะองค์นี้สองหมื่น เร็วได้ช้าอดนะ ชมนะ ศรัทธาชอบเช่านะได้เลยกิ้งก้างมาเลยศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดสามเก้าศูนย์สองเก้าเจ็ดนะฮะองค์นี้นะ กิ้งก้างมาได้เลยใครเร็วก็ได้นะช้าก็อดก็แค่นั้นเอง เมื่อเย็นผมก็ส่งไปองค์หนึ่งแล้วนะ เนี่ยรุ่นเดียวกันนี้ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ส่งไปองค์หนึ่งแล้วส่งลงไปทางใต้นะ มาตรฐานของผมนะรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้นะผมจะให้เช่าสองหมื่น นะเหมือนกันทุกองค์นะเนี่ย เห็นไหม โอเคนะคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงลพบุรีก็จะหาสิ่งที่ดีๆนะมาทำคลิปให้ท่านได้ชมนะต่อไปนี้นะ จะเป็นพระของท่านผู้พันนายฐานอากาศนะที่หลวงปู่สมเด็จท่านให้เก็บมาท่านบอกเป็นพระของท่านนะ แค่นั้นเองอันนี้ผมแกะกรอบออกมาทำคลิปให้ท่านชมนะเมื่อกี้นี้ก็เริ่มต้นก็จะอยู่ในกรอบนะฮะ แค่นะคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ